สวัสดีจ้า วันนี้พามาชมจุดที่เก็บหอยนางรมนะคะ มีเยอะมากวันนี้น้ำลงด้วย เสียดายไม่ได้เอาบูทมา คือนี่นะคะสามารถลงไปเก็บได้เลย เห็นไหมคือหอยนางรมตัวเป็นๆทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก เห็นไหม เยอะมากตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูตรงชายหาด เดี๋ยวเราก็ล้อเก็บตรงข้างบนเอานะคะ ไม่ลงไว้เลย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  เห็นไหม ตัวเป็นๆนะคะ จะมีหอยขม นี่เห็นไหม หอยขมสวีเดน อันนี้กินได้นะคะ อร่อยด้วย เนื้อหวานกรอบ นี่นะคะ หอยนางรม อันนี้ก็เป็นนะคะ เนื้อแน่น เห็นไหม เห็นไหม จะอยู่ตามชายหาด นี่นะคะ อันนี้ตัวยังเล็กยังตรงนั้นพี่ เดี๋ยวจะพาไปดูหลายๆที่นะ เห็นไหมเนี่ย คือเขายังเป็นอยู่ อันนี้คือยังเป็นอยู่ แต่มีหิน เสียดายไม่ได้เอามีดมาแซะ ไม่เห็นตัวเลขไหม